ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางนะครับขากลับนะ อันนี้บ้านอะไรบ้านแกนเหรอครับ
น้ำสองต่อ
บ๊ายบาย เช้านี้บรรยากาศดีครับเพื่อนครับได้เวลาย้ายเมืองกันอีกแล้วครับพบกับสาวสวยของเราเหมือนเดิมครับน้องนาสุดสวยจ้า ทำหน้าง่วงเหมือนเดิมเนาะ เราจะไป
ลูกสาว
ย้ายไปเมืองไหนนะเจ้า
เมืองสุขุมา
สุกุมา
โดย
น้องนาเคยไปเที่ยวยังจ๊ะ
ยัง
ยังเนาะอยากไปบ่
ไป
อยากไปเนาะไหวอยู่เนาะ
ไป
โอ้
สู้
สู้ๆ <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อครับเนี่ยใส่สิ้นสวยมากครับเนี่ย แล้วก็บรรยากาศดีๆแบบนี้ครับนะ สุดยอด
ไป ลุยวันนี้ไม่มีแดด ลมโกรกเหมือนฝนจะตก
สบายมากครับ
บายบาย
เดี๋ยวครับเดินทางต่อครับย้ายเมืองครับตอนนี้โอ้โหอะไรเมืองอะไรกุสุมานเหรอไป
ค่ะ
ลุย หลากหลายครับทริปนี้ครับ
หิวข้าวข้าวเปียกอีกแล้วเหรอ <laughs> โอ้ แพะ ที่นี่เป็นเลี้ยงแพะเยอะขนาดค่ะดู แบ้ อืม ข้าวเปียก น่าหักดีอะแพะ
แม่
แบ้โอ้เขาปลูกพริก
ต้องลองเคยไปกินยัง
ยัง
จะไปกินได้แต่ว่าร้านจะเปิดเพลงดังต้องให้มา
ปลูกพริกตัวนี้ค่ะ โอ้พี่เบียร์ดูผักบุ้งดิ ผักบุ้งค่ะเล็กๆนก คนชุดอีกแล้วค่ะนี่
ใช่ครับ
1 2 3 4 5จิ้มกับกะปิเข้าไปค่ะ
ใช่
ทุกมื้อเราจะได้กินเฟอ ข้าวเปียก <laughs> อาหารตามสั่งบ่ค่อยมีเนาะนอกจากหน้าโรงแรมเนาะก็จานละ80แล้วเนาะ80 ถึง 100
ใช่
แต่ถ้ามากินเฟอก็40 บาท
เนี่ยชอบมากกะปิกับ ถั่วฝักยาวเข้ากันมาก
เขาบ่ห่วงผักเลยค่ะ แจกผักให้คนจานคนจาน
แป้งซัดข้าวผัดนะครับเมื่อคืน เอาเหลือเหรอ
กินไม่ลงเนาะมัน
เหรอ
เลยแล้วมันไม่อิ่มมันอิ่มไปแล้วเนาะ กินอีกวันก็ไม่อร่อยแล้วเนาะ
เมื่อวานนี้หิวมากเลย
เมื่อคืนหิว
เมื่อคืนหิวบอ มาหิว
เออหิอิ่ม
ฮะ
บ่ได้กินหิวฮะ
เออเมาแต่แชทหาบ่าวเนี่ย
หาสาว
หาสาวหล่อบ่าวหล่อ
อาสาวนะครับเบา
ที่แน่กำลังเรียลไทม์อยู่ค่ะ เดี๋ยวชมนกชมไม้ไปค่ะดู เท่มาก <laughs> เน้นมากค่ะเขาจะกินค่ะ เฟอไก่เฟอเนื้อ ใช่บอ
ไอนาเปิดเนื้อไม่ใส่กระเทียมถูกต้อง
ป้าดต้นหอมเยอะมาก
โอเคนะเดี๋ยวโมยัด ถ้าตรงนี้ก่อนแล้วไว้เจอกัน
ปัทิโท
ทางการถ่ายกินในห้องแม่ครัวที่ก็ต้องเอามาจากที่แต่ทาง beerทริป แป้ง
ดูเนื้อหน่อยเนื้อสวยๆ
อ๋อเนื้อเหรอ
เนื้อสวยเนาะ เนื้อสดบีกินได้ไหม
ใส่ลง
อร่อยหวาน
มีสับไก่ดีว่ะ
เปลี่ยนก็ได้นี่ทานอยู่มั้ง
ทำไหม
ทานอะไรคุณจะอะไรคุณจะเป็นอะไรข้าวเปียก
ให้ดูสิ
อยากได้
ข้าวเปียกไก่
ไก่
หั่นเนื้อแดงๆแล้วไม่กล้ากิน
ข้าวเปียกไก่น้องแป้งเป็นไก่ใช่ไหม
ทำไหมครับทำไมทำไม่เป็นไรครับ
แซ่บสาวนาใส่อันนี้เข้าไปละพริก แซ่บบอก ต้องเติมอะไรบ้าง
พริกกับน้ำตาล
ทานละ ทานละ
โอ้น้ำตาลหนึ่งซ่อน
ก็หน่อยน้องแป้ง
น้ำซุปอร่อยเนาะ
ขอเข้าไปส่องในครัวหน่อย
นั่นเลยค่ะ
ครับ
น้ำตาลใส่ไปเลย
ถึงน้ำร้อนมันก็สุกแหละ
ยังไง
ไอเบียร์ ซีดนะ ถึงน้ำร้อนมันก็สุก
อ๋อถูกกำกับซุปเปอร์นี่หน่อย
อืม
ย้อนแสง เราจะใส่น้ำตาลเข้าไปค่ะ ที่นี่เขาไม่กินหวานแต่น้ำหวานเขาหวาน หมักพริกหมักพริก พริกเขาเผ็ดมาก เหม็นกะปิที่เวียปิดแมงวันมาแล้ว ไก่นี่ไก่เมืองเลยนะคะเนาะ เปิ้นใจไก่เมืองทำ ไก่บ้านเนี่ย พี่เบดิสพักอันนี้ใช้กันเนาะ ผักอ่อนๆ ขออนุญาตปรุง เนี่ยกินอร่อยอร่อยเกิน ปรุงรสก่อน เอามาหน้าเลย จะได้หน้าผากได้บ่ดำ เออ แมนกระตา
เอา เข้าไม่ได้
ลูกดีๆก่ะงูไม่เพ่ นอกเพ่
ตอนนี้เราเดินทางมาถึง โฮมสเตย์บ้านต้นทาง บ้านแก้งแล้วนะเดี๋ยวว่าจะเข้าไปชมหน่อยว่ามีอะไรบ้าง ข้างในมีโฮมสเตย์เนาะโฮมสเตย์ ที่พักอ่ะ
จะนอนนี่กะ
ไม่แน่ใจเข้ามาก่อน ระหว่างทางเราก็มาเจอโฮมสเตย์น่าสนใจครับไม่แน่ใจว่าเราจะพักหรือเปล่าแต่จะลองเข้ามาดูกันก่อนนะครับ บรรยากาศแนวบ้านๆ ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางนะขากลับนะ โอ้โห
สนใจจะกินน้ำเลยก่อนไหม พักก่อนไหม
ครับ
แล้วเข้าไปข้างใน น่าสนใจคุณ Beer
ลองดูฮะลองดู
ดีเลย
พักก่อน
สาวๆไม่ยอมมาได้ยินเสียงนกประหลอดขัน แล้วเราก็มาสุดตรงริมชายแดนแม่น้ำโขงครับ
ครับริมแม่น้ำโขงของหมู่บ้าน
กลางเป็นเกาะกลางจริงด้วย
แกนอะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้ย ได้บรรยากาศแล้วคุณแน่
เออ ตรงกลางมีคนไปเล่นด้วยนะ
อันนี้บ้านอะไรบ้านแกนเหรอครับ
เออบ้านแกงหรือว่าอะไร
บ้านแกงอะไรสักอย่าง เป็นแนวชนบทแล้วครับ
ชนบทจ๋าเลยอ่ะ
ครับ โอ้
เกาะกลางน้ำมีคนอยู่แล้วนะ
<laughs> ใช่ครับ
นะก็มาให้เห็นนะว่า เป็นแม่น้ำโขงที่แตกสาขามาโอ้ย ได้โดนเลี้ยงแม่ด้วยอ่ะ เห็นปะ
อะไรนะครับ
เกาะกลางแม่น้ำเขาเอาแพะมาเลี้ยง
อ๋อแพะอยู่ข้างหน้านู่น วันนี้เราก็มาแวะกินน้ำที่บ้านอะไรนะบ้านแกงหรือบ้านแกนนะ
เนี่ยเราแป้งต้องคุยกันนี่
บ้านยังเอื้อย
เออไปหา
บ้านยังนี่
มันแก่
บ้านแกก
ต่างชาติ
บ้านแกก
มาทำงาน
แม่
อ๋อบ้านแกกมาแวะกินน้ำ
แก่เมืองโขง
ใกล้กับแม่น้ำโขงเนาะ
แมนขึ้นก็เมืองโขงเฮา
ครับ ครับ
ภาษาลาวภาษาลาว
ตอนนี้ก็สาวๆก็พากันมากินน้ำแล้วก็มาอะไรนะทำเล็บกันเหรอ
แล้วเตรียมดอกกันแล้วไปเขา
ก่อนที่ผมเดินทางมาเที่ยวกันนะครับ อันนี้บ้านที่อย่างเนาะ
อ๋อมาทำเล็บกันตรงนี้เนี่ย
โอเคนะเมื่อกี้ผมไปดู
แม่ เอาสีเขียวเลย
โขงมา
<laughs>
มันไม่เป็นไป
แม่มันจะไปใจ
อ่ะครัว คนเอี้ยง ฝากหน่อย ดูเล็บน้องแป้งไง
โอ้พูดภาษาอังกฤษด้วย
ไม่ใช่เขาไม่พูดเขาเอาภาษา Vietnam มา
แมน
ภาษาลาวพูดไม่ได้หรอ
บ่ได้
อะไรงี้คุยไงกันรู้เรื่องครับ
เอาสีไหนอะ
แล้วถามว่าจะได้จะคุย
แม่เราบ่อยู่ปกติแต่แม่เราเป็นคนภาษาลาวได้
ตัวนั้นแนบเตรียมดอกเขาแนบเตรียมดอกก็บ่ได้
อ๋อ กราบเอิญ ได้
สีเหลืองอ่ะ
ได้
แป้ง
ตัวนั้นแนบเตรียมดอกตัวนั้น
ตายละ ได้อีก
คือว่าได้โรตัง
เห็นไม่มีด้วยไม่ได้บอก
โหแปลกครับตอนนี้คือคนทำเล็บเป็นชาว Vietnam ครับแต่เขาสื่อสารกันไงเรางงมากนะครับ
พี่เดเห็นแม่ปะเนี่ยมาน้องแม่งโทร
เห็นเอาแป้งโทรตู้ดิพี่พิมพ์ไว้ก่อน
สาว Vietnam กำลังทำเล็บให้น้องแป้งอย่างตอนนี้ครับ
เดเมมาอะไรเมมาแล้วแม่มาอยู่อะไรเด
สาวงาม Vietnam ครับงาม
อ๋ออ๋อแม่เป็นคนลาวใช่ป่ะ
เฮ้ยตู้ตู้เล่นอยู่ตู้ตู้เล่นอยู่ นี่
โทรเลยโทรเลย
ลองดู
เดเมได้มา
โอ้โห
อ๋อแม่เขาเป็นคนลาวเนาะ
แม่คนเวียดคือกันเว้าเวียดแท้
แม่กับเวียดด้วยกันแต่ว่าแม่จักภาษาลาวแม่ว่าภาษา
โอ้
มาไวมาไว
ลาวได้
โอ้
สีนี้แหละ
ลูกสาวบ่จักความลาว
<laughs>
แม่น
เฮ้ยเขามาขายอะไรเอ่ยแม่เล่า
แม่เล่าแม่
แม่แม่เรา
แหละ อ๋อแม่เขาเหรออ๋อแม่เขาคือเว้าลาวได้
แม่
อ๋อแม่ว่าเราได้
แม่เขามาหลายปี
ชินเจ้า
ลูกสาวก็ความมาก
สบายดี
สบายดีแม่
มาแปล
มาทำเล็บ
ไป ฮาลอง
ฮาลองพี่แม่นั่งดูดีๆหน่อยสิ
ฮาลองก็ไป แล้วก็ตอนใต้ชื่ออะไรวะ ไปหลายอยู่แต่ว่า เวียดบอกเป็นเลย
แม่ก่อนจะเลย
อะไร เนี่ย
น้องอะไรน้องฮังใช่ไหม
น้องฮัง
น้องฮังครับสาว Vietnam ครับ
ฮัง can you
ฮังลี
speak English?
ไม่ได้เมื่อกี้น้องแม่พูดกับเขาผมก็ไม่ได้
<laughs> สปีกแต่ได้แต่ Vietnam เนาะ
อายุเท่าไหร่แม่18ยัง
เจ้า
สาวแล้ว
อ๋อ
อายุบ่
อายุสาวแล้ว
อายุเช้า
20 ปี
โอ้ ยังโสดอยู่เลยนะ
โอ้งามหลาย
แล้วอยู่จังหวัดอะไรเนี่ย Vietnam ดีกว่านะเอาบรรยากาศบ้านๆดีกว่านะแบบนี้ด้วยมีไหมครับตาม
ฮะ
เนี่ย
เฮ้ยแป้งสีแดงเห็นอัน
หมู่บ้าน นะ จริง
อ๋อแป๊บ
ปีนั่นมันน่า
ฮังฮัง
เออแดงเลยค่ะ
ฮังยิ้ม
อันนี้นี่
<laughs> โอ้สาวเวียดฮะ สาวเวียดทำเล็บฮะ งาม
โอ้ย
Để họ đang làm cà phê.
ยิ้มช่วยเนาะ
แน่
เอ้ย
ยิ้ม
ยิ้มสวย
บอกแล้ว
มาขอเฟซแล้ว
นี่ ชอบละขอถูกใจนานะครับ ว้าว
ยิ้มหวานเก็บมอง
พี่ขอก่อนนะ
ยิ้มว่าอะไรนะ ถูกใจบอ ขอเฟซบอ
ขอเฟซนะ
อ๋อ
บอกกันโมขอใจ
นะมาขอ
อ๋อบอกก็บอกเข้าใจ
แม่จะขอก่อนแล้ว
เออ ก็ขอเฟซบ่ได้หรอเอาไปถูกใจหูป <laughs> เอาไว้ถูกใจหูป
Do you have Facebook?
สีนี้สวยนะคะหนู
ไม่สนใจเลย
ไม่ได้เฮา
อยู่นิ่งๆ
เฟซบุ๊กก่อนไม่ได้เลย
เหลืองไปหมด
คุณเบียร์ bye bye น้องเอี้ยง
ไม่
bye bye ไปแล้วน้องพี่จะไป Vietnam
ไปเราไป Vietnam กันเถอะทริปหน้า Vietnam ด้วยกันเนาะ
อยู่ Vietnam หรืออยู่ Laos คะ
อยู่ Vietnam เพิ่นเฮียนอยู่ Vietnam เฮียนอยู่นี่
อ๋อ
กลมอ่ะ
คอม
คอม
อ๋อ
นั่งกันสักแป๊บหนึ่งเราก็มาเจอขนมแปลกครับ
เผ็ดมาก
เรือนี่ออก
ขนมอะไรเนี่ย
เอาเรือนี่ออก
เป็นเส้น
เบียด
ขนม Vietnam
แบบนี้นะ ขนม Vietnam เหรอ
นุ่มๆนะไม่ใช่แข็งอ่ะ
โอ้
พันกีบ
ไปนั่ง บัส
มันไม่เหมือนทาโร่นะมันเหมือนขาไก่แต่ขาไก่อ่อนๆอ่ะขาไก่อ่อนๆนิ่ม
เผ็ดอ่ะ เหมือนทาโร่นะรสชาติอ่ะ
ๆไม่เส้นมันไงไม่เหมือนทาโร่แต่มันเหมือนขาไก่อ่อนๆอ่ะ
หัวใจมันเผ็ดแล้วมันก็นุ่ม
ขนมขาไก่อ่ะ เออ
มันก็เหมือนแบบ
แปลกเส้นแปลก
ข้าวเกรียบ <coughs> เผ็ด
<laughs>
เผ็ดเนาะ
เออ
แบบ แบบเครื่องกินเนาะ
อืม
แบบคือปีกินนะรสชาตินะ
อันนี้ น้องน้าเพิ่งกินครั้งแรกเนาะ
นอนเลยเด้อ
ขนม Vietnam ว่ะโอ้ของแปลกครับวันนี้เจอของแปลกเยอะ
นะ
มันก็อร่อย
เจอสาว Vietnam พูดลาวไม่ได้ แต่แม่เขาพูดลาวได้นิดหน่อยทำเล็บ
อันนี้อร่อยมาก
อันนี้ขนมอะไรเนี่ยชิมเลยดิ
อร่อยมาก คือมาม่า คือมีไวๆอร่อยอ่ะ
อืมอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
นี่อร่อยมาก สแน็ค
บอกแม่ดิบอกแม่ดิ
อันนี้อร่อย
สแน็คหิน
อันนี้อร่อยมากผมชอบอันนี้ครับ
นี่หาศาสตร์เลยเนาะ
อืม
อยากไปเนี่ยจะไป Vietnam
อืม
อร่อยมากเลยอ่ะ
ชอบอันนี้มากกว่า
เนาะ
เขาชอบแต่แนวชนบทอย่างเงี้ยแกชอบบ้านนอก
อร่อยอร่อย
แต่เห็นน้องเขาชอบ
บอกอยากไปแม่
อืม อืม คุยไว้นะแป้งคุยไว้เอาตามสเต็ป
เราจะพูดภาษากันได้ไม่เกิน5 คำ Good โอเค นี่
เป็นไหม
ผู้สาวทำเล็บหรือยัง บ่ทำ ฮะ
แป๊บนึง
บ่ทำเหรอ
ชื่ออะไรน้องสาว
ชื่ออีหยังนี่
จิงเซีย
ซื้อซิงเซียน
โอ้ชื่อเป็นภาษาจีนเลย
อ๋อเป็นคนจีนเหรอ
คน Laos
คนลาวมีเชื้อสายจีน
เออ
อ๋อชื่อบ่ได้อ๋อ <laughs> นึกว่าเจ้าทำเล็บแล้วบ่ทำเนาะอ๋อคนนี้กำลังรอเนาะนี่ คนนี้กำลังรออยู่
เฮ็ดอะไรกัน วันนี้เราจะได้กินข้าวไหมเนาะทำเล็บกัน
ได้กินน้องเอี้ยงกินนมนะ
ฮะ
มึงคุสุมาแหละคุสุมาแล้ว
สุขุมา
ไม่รู้จะได้นอนนั่นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ยังไม่ไปไหนเลย ฮะ
นี่
ปทุมพรก่อนเนาะข้ามบังแล้วเจอเมืองปทุมพรเนาะ
เฮ้ยพี่แน่เขาเรียก
หอนเมืองปทุมพร กายเมืองโค้งไปกับเมืองปทุมพรดง
อ๋อเหรอครับ
โอ้
สุขุมาหันมันขามทางบ้านมันนี่ก็ได้
จะข้ามบักแล้วไปเที่ยวนู่นอ่ะ
แมน ขามทางลอนไส้นี่ทางเขาลอนไส้นี่ก็ได้ก็จะได้หอดเมืองสุขุมาก็ได้หรือก็จะได้หอดเมืองปทุมพรก็ได้ แมนมันจะขามใส่ลอนไส้กับเมืองสุขุมาแต่ว่าได้ขามน้ำสองต่อ แม่บ้าน
อ๋อข้ามน้ำสองต่ออ๋อถ้าเกิดว่าไปบ้านตรงนี้ปทุมพรนี่คือข้ามน้ำสองต่อไปถึง
ท่านสิไปขามทางละ30ให้มันถือจำปาสักจะต้องได้ขี่ลงไปอีก มันจะสิหอดสุขุมา ถ้าขามทางเห็นว่าเนี่ยเมืองวนนี่ขี่ขึ้นไปเลยหอดสุขุมา ไปยังค่ะเพราะว่ามันคนละฝั่ง ขาม
มึงเขาว่ายังไง
กันไปทางขามึง
ไปขามทางเมืองวนนี่แม่นขี่ขึ้นไป แม่น
การไปทางเมืองโค้งอันนี้หอดหอดนี่หอดปทุมพร ท่านไปฟังนี่เมืองปทุมพร
ไปอะไรค่ะ
เงินบ่
แม่นตะกีบ
เงิน20,000
20,000
20,000
80 บาท ก็20,000อ่ะ20,000
เฮ็ดที่มือบ่เฮ็ดตีนบ่
บ่ให้แต่มือพอ
10,000
10,000
10,000อ่ะ40 บาทถูกมาก
ไฟมากัน
ห่างๆนี่
เมื่อหน้าดีเจ Vietnam เนี่ย
โอ้ สุดยอด
หานางเอก Vietnam ไม่ได้รายงานนี้โอเค โอเค
ห้างหลีห้างหลี
อ่ะจ่ายตังค์มาแป้ง
โอเคเดี๋ยวไปตั้งแป้ง
ห้างห้างห้าง ห้าง บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย